นับถอยหลังงานตลาดอาริยะ วันที่ 2 เมษายน 2558 ที่ริมมูล ในวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลย นักเรียนสมสิกขา และผู้ใหญ่ชาวชุมชน ก็ได้ช่วยกันเก็บฟักทอง แล้วก็ยังมีน้องๆที่มาเตรียมเข้าเรียนสมสิกขาเรียกกันว่าเด็กเตรียม มาช่วยกันเก็บฟักทองด้วยค่ะ ฟักทองที่เก็บได้จำนวนมากนี้ ก็จะเก็บไว้ทำอาหารในช่วงงานปลุกเสก งานปีใหม่ตลาดอาริยะ จนกระทั่งถึงโน่นเลยนะคะ งานรวมพลังชาติพันธุ์ถวายพระพรในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ เรือเอี้ยมจุนขนาดใหญ่ที่แล่นออกจากบุ่งเมื่อวานนี้ ก็ได้มาจอดรอเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว4 ลำด้วยกัน ห่างไปไม่ไกล นักเรียนก็กำลังช่วยกันกางเต็นท์ที่จะวางสินค้าในงานตลาดอาริยะ ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำมูล ในตอนเช้า เต็นท์ขนาดใหญ่ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจะต้องรีบทันเสร็จช่วงบ่ายจะมีสินค้ามาลง ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เมษายนนี้ ก็จะมีสินค้ามาลงมากเป็นพิเศษ แปลงแตงกวาที่เคยเขียวขจี แต่ถูกหนอนและแมลงรุมกิน วันนี้นักเรียนก็ได้มาช่วยกันเตรียมพื้นที่ เพราะจะปลูกข้าวโพดทดแทน แต่ถ้ามองไกลๆ พื้นที่ริมมูลก็ยังเขียวขจีด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาชนิดที่ไม่มีสารเคมี ก่อนที่จะกลับเข้ามาภายในชุมชนราชธานีอโศก ก็เจอกับอนางปางเพน หนึ่งในแม่ครัวที่ปรุงอาหารให้กับพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ อนางมาเก็บพืชผักสดๆ เพื่อที่จะไปทำน้ำซุปให้กับพ่อครู อนางบอกว่า เคล็ดลับการปรุงอาหาร นอกจากจะให้มีสารอาหารที่ครบถ้วนแล้ว อาหารนั้นก็จะต้องมีพลังชีวิตด้วยค่ะ ฉะนั้นพืชผักที่นำมาปรุงเป็นอาหารจึงต้องเก็บจากต้นแบบสดๆใหม่ในทุกเช้า บ้านราชเมืองเรือ นานวันเข้าก็ยิ่งสวยงาม ด้วยธรรมชาติของแม่น้ำกับเรือไม้โบราณที่มีการอนุรักษ์เรือไทย ข่าวดีค่ะ ในปีการศึกษาที่กำลังจะมาถึง โรงเรียนสัมมาอาชีวะของชาวอโศก จะมีการเปิดหลักสูตรการต่อเรือด้วยนะคะ ใกล้กับองค์พระพุทธาภิรัมนิมิตร พี่ดาวชิดเดือนกับป้าดาวนา ก็กำลังช่วยกันตกแต่งน้ำตกผาแงนให้เป็นธรรมชาติ ไม่เสียทีที่บุญนิยมทีวีมีช่างภาพชื่อธรรมชาติ พี่ธรรมชาติก็เลยได้ไปช่วยป้าดาวนากับพี่ดาวชิดเดือน ยกหินปลูกต้นไม้ สร้างธรรมชาติที่บ้านราชเมืองเรือค่ะ ด้านท่านสมณะคมคิดทันตภาโว ก็กำลังเจาะหินเพื่อสร้างน้ำตกอีกสาย ท่านใดที่จะมาบ้านราช รับรองเลยนะคะว่าท่านจะได้สัมผัสกับความงดงามอย่างแน่นอน ช่วงใกล้เที่ยง รถ 18 ล้อก็ได้ขนสินค้ามาถึงริมมูล มีการประกาศขอแรงงานจิตอาสา ยกกระติกน้ำแข็งเกือบ 4,000 ใบ ด้วยแรงงานที่มีน้อยนิด พี่ทนสู้กับพี่สุรเดชจึงคิดวิธีทุ่นแรง ด้วยการนำลังกระติกมาต่อเป็นสะพาน แล้วเคลื่อนไปเรื่อยๆเก็บใต้เต็นท์ที่นักเรียนช่วยกันกางไว้ตอนเช้านั่นล่ะค่ะ โดยมีคุณอาน้อยร้อยแจ้ง ผู้รับใช้งานตลาดอาริยะคอยชี้แจง อำนวยงานแล้วก็ออกแรงงานช่วยลูกช่วยหลาน สู้กันเกือบชั่วโมงหนึ่ง แรงงานก็เริ่มอ่อนล้า พลังมดอาสาตบเท้ามาเป็นสาย เติมพลังใจคนทำงานอย่างเต็มเปี่ยม แดดร่มลมตก ใครที่มาบ้านราชก็มักจะไปกระโดดน้ำมูล ไม่เว้นแม้กระทั่งทายาทตัวน้อยของชาวอโศก เด็กชายป่องเอี้ยมวัย3 เดือน ก็ถูกพ่อเอกกับแม่เปียพาไปจุ่มน้ำมูล สร้างชีวิตชีวาให้กับญาติธรรมตัวน้อย